สวัสดีเพื่อนๆชาวคาวบอยทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Red Dead Redemption ภาคที่สองนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ mod กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่ง mod ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ mod บ้านที่สามารถซื้อได้ในโหมดออฟไลน์นะครับ จะมีหลายหลังแล้วก็หลายสถานที่ด้วยกันที่เราสามารถซื้อได้นะครับ ราคาก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับผม เราจะมาดูกันว่ามีหลังไหนกันบ้างนะครับ หลังแรกนะครับอยู่ใกล้ๆเรานะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณเหนือเมืองสตรอเบอรี่ขึ้นมานะครับผมทางด้านนี้ หลังที่สองนะครับจะอยู่แถวๆนี้ครับ แล้วก็หลังที่สามจะอยู่แถวๆเมืองโรสนะครับ ใต้เมืองโรส ตามโรงแรมในเมืองต่างๆ เราก็สามารถซื้อห้องได้นะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เราสามารถซื้อห้องได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ของโรงแรมเลยนะครับผม เอาละเราจะมาดูบ้านหลังแรกกันนะครับผม อยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะครับ ซึ่ง mod ตัวนี้นะครับผมแนะนำว่าควรเล่นเนื้อเรื่องจบก่อนนะครับ ค่อยลงนะครับผมโอเค เราถึงกันแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเค ราคานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลนะครับ แต่เงินผม ไม่พอนะครับ โอ้โห เราจะทำยังไงกันดี ขอเสกเงินแป๊บหนึ่งนะครับผม เสกเงินแป๊บหนึ่งครับ เอ่อ แอดมันนี่สัก สองแสนก็แล้วกันครับ โอเค จากนั้นให้กดตัว G นะครับ เพื่อซื้อบ้าน โอเค
Let's go, boy.
ตอนนี้บ้านก็เป็นของเราแล้วครับ ในแมปมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เหมือนบ้านของจอนเลยนะครับ เหมือนบ้านของจอนนะครับ สัญลักษณ์จะขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค เราเข้าไปดูกันเลยครับ โอเคครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องทำนะครับก็คือ มาซื้อของตกแต่งภายในบ้านแล้วก็นอกบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้กดตัว E นะครับ โอเคครับ อันแรกก็จะเป็นของตกแต่งภายในบ้านนะครับ อันที่สองก็จะเป็น ของตกแต่งภายนอกบ้านนะครับผม จะมีอะไรบ้างเราไปดูกัน โอเค มีเยอะอยู่ครับ ซื้อไปเลยครับ จะมีโต๊ะกินข้าว มี ตู้เก็บปืนด้วยนะครับ กดตัว R เพื่อกลับนะครับ จากนั้นซื้อ ของตกแต่งภายนอกครับ โอเค มีที่ซ้อมยิงธนูด้วย โอเค มีกองไฟ ครับ โอเค เราซื้อมาแล้ว เราจะไปดู ภายในกันก่อนก็แล้วกันนะครับ เข้ามาก็จะมีโซฟาทางด้านนี้นะครับ ผมว่าสวยนะ โอเค เราไปดูห้องทางด้านขวามือครับ อันนี้จะเป็นห้องห้องครัว ห้องกินข้าวนะครับผมตรงนี้ ห้องถัดมาจะเป็น ห้องนอนนะครับผม แล้วก็ตรงนี้มี ตู้เก็บปืนด้วยนะครับผม ปืนในตัวของเราก็สามารถนำมาเก็บที่นี่ได้นะครับ โอเค สวยอยู่นะผมว่า ด้านนี้จะเป็นห้องอะไรเอ่ย อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผม ทางด้านนี้ โอเค นี่ประตูออกไปหลังบ้าน โอเค นี่คือภายนอกบ้านนะครับ ก็จะมีกองฟืน มีแคมป์ไฟตรงนี้ หลังบ้านก็จะเป็น เหมือนเป็น เหมือนเราล่าสัตว์มาแล้วก็มาชำแหละตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังบ้านก็จะเป็นทางรถไฟนะครับ อื้อหือ ว่าสวยนะตรงนี้ แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ ขวามือก็จะเป็นแหล่งน้ำนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ด้านนี้ก็จะเป็นที่ซ้อมยิงปืน ซ้อมยิงธนูนะครับผม เรามาลองกัน โอเค โอเคครับ ผ่านไปแล้วสำหรับบ้านหลังแรกนะครับ มีแค่นี้นะครับสำหรับบ้านหลังแรก เราจะมาดูตอนกลางคืนกันไหมว่าเป็นยังไง เรามาลองดูกันครับว่าตอนกลางคืนจะมีบรรยากาศเป็นยังไงนะครับสำหรับบ้านหลังแรก โอเค ผู้พัฒนาก็ ทำไฟขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับภายในบ้านแล้วก็ นอกบ้านมีอยู่หนึ่งดวงนะครับ
Hey.
ตรงนี้เราก็จอดม้าได้นะครับตรงนี้
Slow now.
ผมว่าสวยนะครับ โอเค ที่นอนเราก็สามารถนอนได้นะครับผม เอ่อ เราไปดู แคมป์ไฟกันก่อน ว่าตอนกลางคืนจะมีบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ มาดูที่หลังบ้านนะครับ เอ้ย ผมว่าสวยนะครับตรงนี้ มันเหมาะสำหรับบ้านที่ไว้สำหรับ ล่าสัตว์นะครับ เพราะว่ามันอยู่ แถวแถวป่านะครับ มีหมีมีอะไรเยอะนะครับแถวนี้ นี่ครับ พูดถึงสัตว์ สัตว์ก็มาเลยครับ โอเคครับ เราจะลองมาเข้านอนกันเลยครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้ เราจะ ไปซื้อบ้านหลังที่สองกันครับ Sleep นะครับผม เอาเป็น ตอนเช้าก็แล้วกันครับ โอเค เช้าแล้วนะครับผม โอเค เราทำธุระส่วนตัวเสร็จเราก็จะไปซื้อบ้านหลังที่สองกันนะครับผม โอเค เราทำธุระส่วนตัวก่อนนะครับผม ก่อนเราจะออกเดินทางนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ลงนะครับ Mod ระบบหิว ระบบหิวน้ำ ระบบหิวข้าว ระบบปัสสาวะนะครับ ระบบหิวนอนนะครับ สามารถ ไปดูได้ในช่องนะครับ เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ทุกคนสามารถไปดูได้นะครับ แล้วก็ ท้ายคลิปก็มีสอนด้วยนะครับผม โอเค เราปัสสาวะเสร็จแล้วเราก็จะ ไปซื้อบ้านหลังที่สองกันเลยครับ
There, boy.
ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ โอเค เรามาดูแผนที่กันครับว่า อยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับค่อนข้างไกล โอเค ออกเดินทางได้ครับ ไว้เจอกันบ้านหลังที่สองกันครับ โอเค let's go โอเคครับ ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะครับ บ้านหลังที่สองที่เราจะมาซื้อกัน นี่ครับ โอเค โอ้ บ้านหลังนี้พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ บ้านหลังนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลนะครับผม ซื้อกันเลยครับ แล้วเราจะไปดูภายในบ้านกันครับ อุ๊ย ผมว่าเหมาะสำหรับการเลี้ยงแพะนะครับ แถวนี้ แล้วก็สัตว์เยอะด้วย อื้อหือ ไปแล้ว อยู่ติดกับ สถานีรถไฟด้วยนะครับตรงนี้ โอเค สิ่งแรกนะครับ เรามาซื้อของตกแต่งกันเลยครับ ของตกแต่งภายใน โอเคครับ น่าจะมีเหมือนกันนะครับ แต่ แต่ก็จะมี รูปแบบที่แตกต่างออกไปนะครับ โอเค มีแคมป์ไฟ กองไฟ โอ้โห หลังนี้มี ข้อไก่ด้วยนะครับ โอเค มีความแตกต่างจากบ้านหลังแรกอยู่นะครับ เรามาดูภายในบ้านกันก่อนกันแล้วกันครับ โอเค เปิดเข้ามาก็จะเป็นทางด้านซ้ายมือจะเป็น โต๊ะกินข้าวนะครับ มี ที่สำหรับล้างจานด้วยนะครับตรงนี้ ขวามือจะเป็น โซฟานะครับผม อื้อหือ บ้านหลังนี้สวยนะครับผมว่า โอเค ห้องแรกก็คือเป็นห้องนอนของเรานะครับ อุ้ยผมว่าสวยว่ะตรงนี้ มุมนี้สวยๆ แล้วก็ที่นอนก็นอนได้นะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องอะไรเอ่ย เป็นห้องทำงานนะครับ คล้ายๆห้องทำงานนะครับ แล้วก็มี ตู้เก็บปืนตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค วิตามผนังบ้านก็ มี ของตกแต่งด้วยนะครับ เป็นแผนที่ โอเค ประตูด้านนี้จะเป็นประตูไปสู่หลังบ้านนะครับ โอเค ตรงนี้ก็มีเหมือนบ้านหลังแรกครับ ตรงนี้ก็คือกองไฟนะครับ ตรงนี้คืออะไร ให้ปีนขึ้นไปอะไรครับ ให้ปีนขึ้นไปทำอะไรเนี่ย น่าจะปีนขึ้นมาเล่นๆนะครับ ตรงนี้ เฮ้ย ผมชอบว่ะ บ้านหลังนี้ อืม แสงก็ สวยมากนะครับ แสงตรงนี้ เรามาดูตรงนี้กันครับ ตรงนี้จะเป็น เล้าไก่นะครับ แต่ไม่มีไก่นะครับ <laughs> ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเพิ่มไก่ทีหลังก็ได้นะครับ ด้วย Map Editor ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวจะทำในอนาคตก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้เป็น โอ้ มีบ่อน้ำด้วยนะครับ บ้านหลังนี้ โอเค แล้ว ทางด้านนั้นก็จะเป็น อะไรเนี่ย มี เกวียนด้วยนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นอะไร อ๋อ น่าจะเป็นของตกแต่งอีก ชิ้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ทางด้านนี้ก็มีด้วยนะครับ เป็น โต๊ะนะครับ แล้วก็กองไฟอีกหนึ่งกอง แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น เป็นอะไรเนี่ย เหมือนบ้านต้นไม้เลยครับ เป็นห้าง เหมือนเอาไว้ส่องสัตว์นะครับผม อื้อหือ มันโอเคนะ เฮ้ย บ้านหลังนี้ผมชอบว่ะ ผมชอบบ้านหลังนี้ว่ะ โอเคครับผม เราจะปีนขึ้นไปอีกทำไมเนี่ย แหม โอเคครับ บ้านหลังที่สองมีประมาณนี้นะครับผม ผมว่าเนื้อที่มันค่อนข้างกว้างนะครับ ในอนาคตผมจะ เอ่อ ทำ Map Editor เพิ่มเติมสำหรับบ้านหลังนี้ด้วยนะครับผม อาจจะเพิ่มฟาร์มแพะ หรือฟาร์มวัวก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน บ้านหลังนี้เหมาะว่ะ ผมว่ามันเหมาะดีนะครับ โอเคครับ บ้านหลังที่สองก็จะประมาณนี้นะครับผม เราจะไปดู บ้านหลังที่สามนะครับ อยู่แถวๆเมืองโรช ตรงไหนเนี่ย อ่า ตรงนี้นะครับ โอเค โอเคครับผม ไว้เจอกันบ้านหลังที่สามครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านหลังที่สามกันแล้วนะครับ เฮ้ย ตอนนี้บ้านหลังนี้ก็พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อีกอย่างนะครับ อยู่ใกล้กับเมืองโรส แล้วก็เมืองเซนต์เดนิสด้วยนะครับผม โอเค เราจะลงไปซื้อกันครับ โอเค บ้านหลังนี้มีราคา หนึ่งหมื่นสามร้อย ดอลลาร์นะครับ กดตัว G ครับผม ซื้อกันเลย อืม พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค เอ่อ เราจะซื้อของตกแต่งได้ยังไงเนี่ย ทางด้านนี้น่าจะใช่ โอเคครับ กดตัว E นะครับ ของตกแต่งภายใน โอ้ ค่อนข้างเยอะนะครับ อ๋อ มีธงชาติของสหรัฐด้วย อันนี้เป็นตู้เก็บปืนนะครับ ด้านนอก กองไฟด้วยครับ อ๋อ มี โต๊ะ แล้วก็มีน่าจะเป็น ที่ซ้อมยิงปืนนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ เรามาดูภายในบ้านกันก่อนนะครับผม โอเค นี่คือหลังบ้านนะครับ ประตูหลังบ้านเปิดเข้ามาก็จะเป็น ตรงนี้เนี่ยเป็น ที่ทำงานนะครับ แล้วก็ตู้ปืน เอ่อ มีความแตกต่างจากบ้านหลังแรกแล้วก็หลังที่สองนะครับผม ทางผู้พัฒนาเขาทำได้ดีนะครับ โอเค ห้องนี้จะเป็นห้อง อืม เหมือนห้อง แต่งตัวนะครับ ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้ โอเค โอ้ยแต่ห้องนอนแคบมากนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ โอเค นี่เป็นประตูหน้าบ้านครับ เรามาดูของตกแต่งภายนอกบ้านกันครับ อันนี้จะเป็นชุดเครื่องมือในการ น่าจะเป็นชุดเครื่องมือในการสร้างบ้านหรืออะไรสักอย่างนะครับ มีตะเกียงด้วย อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ เอ่อ มีแผนที่อยู่ในโต๊ะด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ทางด้านนี้น่าจะ โอ้โห เป็นแคมป์ไฟนะครับ สำหรับล่าสัตว์มาแล้วก็นำมาย่างตรงนี้ โอเค โอเคครับ ทำได้ดีครับตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นปืนจาก <laughs> อันนี้น่าจะเป็นปืนใหญ่จากสงครามนะครับ ซึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับในเกม โอเค ผ่านไปครับ โอ้โห บ่อน้ำอยู่ไกลมาก บ้านหลังนี้ บ่อน้ำอยู่ไกลมากครับ โอ้โห แล้วก็ อ๋อ ทางด้านนี้จะเป็นที่ซ้อมยิงปืนนะครับผม มีธงชาติอยู่ตรงหน้าบ้านด้วยนะครับผม โอ้โห โอเค อือหือ เรามาทดสอบกันเลยครับ อืม ค่อนข้างไกลนะครับ โอ้ ได้ยินเสียงระฆังด้วยนะครับ ตรงนี้ โอเค เฮ้ย แตงโมครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ บ้านหลังที่สาม ผมว่ามันโอเคดีนะ ผมว่ามันดูสวยแล้วก็พื้นที่กว้างมากครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับ Mod ตัวนี้นะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับ ท้ายคลิปผมจะสอนลงด้วยนะครับ แล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดกันด้วยนะครับผม ผมแนะนำว่าใครที่ยังเล่นเป็นอาร์เธอร์อยู่นะครับ อย่าเพิ่งลงนะครับผม เพราะ เอ่อ เพราะว่ามัน ถ้าเล่นเป็นอาร์เธอร์แล้วเพื่อนๆก็จะอยากแบบได้ feel แบบอยู่แคมป์กับเพื่อนนะครับ อยู่กับโฮเซอะไรพวกนี้นะครับ ผมว่าให้เล่นเนื้อเรื่องจบก่อนนะครับ ค่อยลงก็แล้วกันนะครับผม เอาละครับ ในคลิปหน้าเราจะมาสอนลง mod อะไรนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ กดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับผม ตอนนี้เราไปดูวิธีลงกันก่อนนะครับ ไปกันเลย เอาละครับ เรามาดูวิธีการลง mod ตัวนี้กันเลยครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์สามตัวนะครับ ไว้ใต้คลิปของผมนะครับ ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลด สาม ตัวนี้มานะครับ ลิงก์ตัวแรกนะครับจะเป็น Script Hook ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม จากนั้นจะเป็น Red Dead เอ เอส ไอ Loader นะครับผม ตัวนี้นะครับผม ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดมานะครับผม จากนั้นจะเป็นตัว mod นะครับผม ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่สมัครอีเมลนะครับ ก็สมัครก่อนนะครับ จึงจะสามารถโหลดได้นะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆโหลดทั้งสามไฟล์มาแล้ว จะได้แบบนี้นะครับ ให้แตกไฟล์ Script Hook ก่อนเลยครับ จากนั้นนะครับให้เปิดโฟลเดอร์เกมขึ้นมาครับ เพื่อนๆลงเกมไว้ไหนก็เปิดจากตรงนั้นนะครับ ของผมจะเป็น Steam Steam App นะครับ Common แล้วก็ Red Dead Redemption ภาคสองนะครับ หลังจากที่แตกไฟล์ Script Hook แล้วนะครับ กดเข้ามาในโฟลเดอร์นี้ครับ จากนั้นกดเข้ามาที่ bin ใช้ สอง ตัวนะครับ ตัวบนสุดแล้วก็ล่างสุดนะครับ ก็เข้ามาเลย อันนี้ผมลงไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้แตกไฟล์ที่ Red Dead เอ เอส ไอ Loader นะครับ ใช้ตัวเดียวนะครับ ใช้ไฟล์ตัวนี้นะครับ ลากเข้าไปเลย จากนั้นนะครับ ให้แตกไฟล์ตัว mod ครับผม ใช้ทั้งหมดเลยนะครับ ลากเข้าไปในโฟลเดอร์เกมครับ อันนี้ผมลงไปแล้วนะครับผม ผมจะไม่ลงอีก แค่นี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับวิธีการลง mod นะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับผมทำตามช้าๆนะครับ ทำตามช้าๆ ผมรับรองได้ว่า mod ติดแน่นอนครับ ในคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรนะครับ อยากให้เพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ของผมไปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ